เดี๋ยวใจเย็นๆนะดูพ่อก่อนนะพ่อทำอย่างนี้นะ อ่ะดูอย่างนี้ปึ๊บ
ดูพ่อก่อนนะ ดูพ่อก่อนเก็บคอนะดูคอนะ
แล้วพ่อไปอย่างนี้นะ ต้องเก็บคอนะเก็บคอคือยังไงเก็บคอคือทำอย่างนี้อึ๊บอย่างนี้นะ เออเก็บคอคืออย่างนี้อ่ะดูพ่อดูพ่อดูพ่อก่อน เสร็จแล้วพ่อก็กิ๊กมา ฮึบ ดีๆทำได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลง
โอ้ยจะเข้าเลย
ทำงี้นะฮึบงองอแขนงอแขนไม่ใช่ไม่ใช่ ทำงี้ โอเคอ่ะอันนี้ต้องพ้นหัวนะ คอต้องเก็บอย่างนี้นะอ่ะก้มคอก้มคอเก็บคออ่ะแต่ถ้าแขนไว้ตรงนี้โอเค เอ๊บเอาแขนลงไปก่อนเอาแขนลงไปเอาแขนลงไปแขนค้ำลงไปอ่ะเก็บคอดันดันขึ้น
เอาแขนค้ำลงไปลูก อย่าโยนอย่างนี้สิ เดี๋ยว โดนเจ็บ
This is really so much fun.
ไม่เอาลูก
Really
อยากทำไหมอยากทำไหม
fun. Really so much.
เดี๋ยวใจเย็นๆนะดูพ่อก่อนนะพ่อทำอย่างนี้นะ อ่ะดูอย่างนี้ปึ๊บ
ดูพ่อก่อนนะ ดูพ่อก่อนเก็บคอนะดูคอนะ
แล้วพ่อไปอย่างนี้นะ ต้องเก็บคอนะเก็บคอคือยังไงเก็บคอคือทำอย่างนี้อึ๊บอย่างนี้นะ เออเก็บคอคืออย่างนี้อ่ะดูพ่อดูพ่อดูพ่อก่อน เสร็จแล้วพ่อก็กิ๊กมา ฮึบ ดีๆทำได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงก่อน
โอ้
โอ้
ได้อยู่
ต้องม้วนม้วนมาแล้วก็ต้องมา นั่งอย่างนี้เหมือนเดิมด้วยสิลูกทำได้เปล่า ทำได้ไหม ลองดูพ่อยังทำได้เลย
ไม่เอา
อ้าวเลิกแล้วเหรอ หมีแพนด้า เอาใหม่เอาใหม่มามามาทุกคนมาทางนี้
ทำไมทำได้ไหม
ทุกคนมา มานั่งนี้แล้ว อ่าทำอย่างนี้แล้ว ไม่ใช่เลยทำไม่เก่งเลยอ่ะอ่ามานี่ทำงี้มาน้องพีมาตั้งใจตั้งใจพิธีมาตั้งใจเร็ว เอาเก็บเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน เคลียร์อย่างเงี้ย
ไอวาดูเร็วเดี๋ยวพ่อจะหมุนแล้ว
ดูแล้วนะดูแล้วนะเอามา เฮ้บ
พ่อจะหมุนแล้วไอไอวาดูนะ
มาเม
ไอวาดูนะพ่อหมุนแล้วนะ
เฮ้บ ไม่ใช่ทำงี้อ่ะ โอเคทำงี้นะอ่ะไปแล้วนะพ่อไปก่อนนะ หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ฮึบอ่ะเห็นเปล่าพ่อกลับมาอย่างนี้เลย
เก่งไว้ตบมือค่ะตบมือ
เอ๊บแล้วก็เอากิ้งลงมาด้วยสิลูกหนูต้องดันใช้มือเนี่ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอวาอย่าเข้าไปอันตราย
ใช้ ใช้มือเนี่ยดัน อ่ะเดี๋ยวพ่อช่วย อันนี้พิธีพิธีไปนั่งรอนี้รู้สึกเหมือนพิธีจะไม่ได้อะไรอันนี้
น้องสาวจะเข้าไปแล้วดูมัน
ไม่เอาอ่ะ
อ่ะอ่ะพิธีไอ้ตาน้องพี
จะเข้าไปทำไมไม่ต้องเข้า
น้องพีไปนี่
ดูตรงนั้นเหรอลูก
อ่ะเดี๋ยวพ่อช่วยจับท่าให้อ่ะ ทำงี้ ไม่นั่งลงสิลูกนั่งลงอย่างนี้สิลูกอ่ะโอเค
ดูจะเข้าไป
ทำงี้นะฮึบงองอแขนงอแขนไม่ใช่ไม่ใช่ ทำงี้ โอเคอ่ะอันนี้ต้องพ้นหัวนะ คอต้องเก็บอย่างนี้นะอ่ะพิธีหลบลูกเดี๋ยวมันโดนกันพิธีหลบมาตรงนี้พิธีไปหยุดชิดกำแพงเลยนั่งขึ้นลุกขึ้นมานั่ง
เดี๋ยวโดนเท้าน้องเจ็บไม่ต้องมาร้องเลยนะ
โอเคอ่ะ ไปแล้วนะม้วนนะ ก้มคอก้มคอเก็บคออ่ะแต่ถ้าแขนไว้ตรงนี้โอเค เอ๊บเอาแขนลงไปก่อนเอาแขนลงไปเอาแขนลงไป
เอาแขนค้ำลงไปลูก
แขนค้ำลงไปอ่ะเก็บคอดันดันขึ้นเอ๊บแล้วก็กิ้งมา อยู่ขึ้นมาอีก เออ ไปไปเรียนจริงจังเลยดีกว่า
หนูอยากไปเรียนก่อนแล้วไหม
ไปเรียนดีไหม ไปเรียนไหมลูก
โอ้ยลูกวัดฟัน
เอาไหมครับ สมวัติฟันอะไรสมวัติฟันอะไรฮะสมวัติฟันอะไร เราได้อะไร ฮะเราไม่ทำอะไรเลย
ไอวาหมุนบ้างไหม ไอวาหมุนไหม เอาไหมเฮ้ยไอวาเขาอยากหมุนด้วยบีม
ฮะ อ่ะอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ทำแบบนั้นลูก
มาไอวาหมุนด้วยอะนั่งลง
ไม่เอาแล้วลูกพอพอ
นั่ง
อ่ะดูหมามีดูหมามีหมามีกิ้งได้ป่ะ
นี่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 คนนี้เขาอยากทำ
ไอ้พาดูท่าแล้วนะท่ามาแล้ว
เอาไหมทำไหม ทำไหม
ที่รัก ดูไอ้วะ
มา ไอวา ไอวาดูนะ พี่หมีนะทางนี้ไอวาดู ฮึบ
บ้าทำไม่ได้หรอกลูกลูกลูกทำไม่ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับไม่ใช่นะ ไม่ใช่
โอ้ย
ฮึบ
พ่อใช้หลอดเขาได้เรดี้หลอดเขาได้เรดี้หลอด
นี่ไงทำแล้วนี่ไงนี่ไง
นี่นี่นี่
ทำแบบคนนี้ทำแบบคนนี้ ติ๊ดติ๊ดติ๊ดมา เปิดกินข้าวได้กิน
ฮึบ
แล้วก็หมุน
ไอวาจับไว้ฮึบ ฮึบ
Yes, yes,
เอ้ยอย่าโยนอย่างนี้สิเดี๋ยวโดนเจ็บ
This is really so much fun.
ไม่เอาลูก
ดูท่าเขาสิ
อยากทำไหมอยากทำไหม
Really so much fun. Really so much fun. Really so much fun.
โอ๊ ย
ไปเหยียบน้องแล้วลูก ไปไหนอ่ะ
แล้วเธอคุยธุระกับแม่เสร็จแล้ว
เฮ้ยอะไร โอ้โอ้โอ้
น้องพีเอาออกไป
พอแล้วลูก
น้องพีลุกออกไปลูก มันแรงไปเข้าใจไหมครับ
วี นะโมวีมาตามแล้วไอโมตามมาแล้ว วี วี วีไปไหนอ่ะวีไปไหน
จะได้ชั่วโมงไหน
อุ้ย